พูดดีๆพูดเพราะๆพูดเพราะๆพูดเพราะๆงั้นแม่ไม่ให้กินนะ ไข่ ตัดผมมาหล่อเลยเนี่ย ต้องเลย ต้องเลย เอายืนดีดิ จะกินจะกินก็พูดดีๆไม่เห่าไม่เห่า บอกพ่อ บอกป๊าป๊า เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม้ถือเนี่ยไม้ไม่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ไม่เอาเสียงดัง แต่พ่อตีน่ะไปมองพ่อที่มองที่เขาพูดว่าอะไร มองก่อนเขาพูดว่าอะไร ซ่อนไว้ ไม่ให้ไม่ให้หรอก เถียงเก่ง อืมเดี๋ยวคอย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 ครับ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 